แล้วไหลต่อ ไหลอีกครับ K เข้าช็อตนี้ Y อีกสวยเกือบเต็มหน้า แล้วยังไหลต่อครับตัวแพง แล้วไหลอีกคูณ32แล้ว โอ้โห เท่าไหร่ครับ576 บาทคุณผู้ชม บาทฮะ มาครับสวย แล้วมี Y อุ้ยสวย แล้ว Y เข้าต่ออีก2ตัวช็อตนี้ไหลครับ แล้วยังไหลอีกคูณ8แล้ว แล้ว Y เข้าต่อครับคูณ16อุ้ยโหเกือบเข้า free game โอ้1,000ครับคุณผู้ชม เอาละครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Bubble นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ด้วยกับเกม Wild Bounty Showdown นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะ เป็นเกมของค่าย PG Soft อีกเช่นเคยนะครับ เอาละฮะ ก่อนที่เข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ ลุยกันเลยฮะ วันนี้ผมพกทุนมา100 บาทนะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาเป็นวัยรุ่นเบ็ดบาทกันนะครับ มาดูซิว่าเกมนี้มันจะ ไปรอดหรือเปล่านะฮะ1 บาท เดิมพันขั้นต่ำครับ ลุยเลยฮะ ไป เปิดเทอร์โบเลยครับ ทีแรกไม่มา ทีที่สองยังเงียบอยู่ครับ ยังเงียบอยู่ เริ่มมาแล้ว แล้ว Y เข้าคูณ2ต่อครับ แล้วไหลต่อตัวแพงด้วยครับคุณผู้ชม แล้ว Y เข้าอีกช็อตนี้แล้วไหลรัวๆครับคูณ16แล้ว เท่าไหร่ฮะ137 บาท มาวะ มาวะ ไปครับA เข้าครับช็อตนี้แล้ว Y 3ตัว โอ้โห ตัวแพงเข้าด้วยครับ แล้วยังไหลอีก แล้วไหลอีกครับ แล้วไหลต่อฮะคุณผู้ชมตัวแพงอีก โอ้โห เท่าไหร่แล้ว90 บาทครับ300นะคุณผู้ชม อย่างนี้มันก็ต้องเพิ่ม bet หรือเปล่าฮะ bet 5 บาท ไปลุยเลยเลยครับ พอเพิ่ม bet แล้วมันเงียบเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ขอ free game เข้าหน่อยมา เฮ้ย พอเพิ่ม bet แล้วมันเงียบเลยว่ะคุณผู้ชม เฮ้ย อย่างเงียบเดน้อง อ้าว อ้าว เงียบ เงียบเลยทีนี้ เฮ้ย ผมว่ามันแปลกๆนะคุณผู้ชม มาแล้วครับ แล้วไหลต่อ ไหลอีกครับ K เข้าช็อตนี้ Y อีกสวยเกือบเต็มหน้า แล้วยังไหลต่อครับตัวแพง แล้วไหลอีกคูณ32แล้ว โอ้โห เท่าไหร่ครับ576 บาทคุณผู้ชม มาเอาเรื่องจัดครับ ช็อตนี้ผมว่า เราซื้อ free game ดีกว่า375ลุยเลยฮะ ไม่รอช้าครับ scatter 3ตัวมาขอปังปัง ไปครับ เริ่มฮะ โอ้เริ่มที่คูณ8เลยเอาเรื่อง มา10ครั้ง คูณ8มาแล้วครับแล้วไหลปะไม่ไหลโห อุ้ยสวยครับ A เข้าแล้ว Y ต่อโอ้ไม่มี Y เฮ้ย ตัวแพงครับ โอ้โหไม่ไหลอะไรวะ ขอไหลรัวๆหน่อยดิ เฮ้ย โอ้คุณผู้ชมมันเงียบว่ะ เฮ้ยเกินไปวัยรุ่น โอ้โห มาครับช็อตนี้ไหลต่อปะแล้วไหลต่อครับคูณ16แล้วแล้วยังไงไหลอีกปะ โอ้โหไม่ไหลคุณผู้ชม อะไรครับเนี่ยซื้อฟรีเกม What the อะไรกันครับเนี่ย84 บาทโอ้โหจบเลยอย่างนี้ แต่ไม่ไรนะเรายังได้กำไรอยู่ <laughs> ทุน100เดียวเองอ่ะคุณผู้ชม ไปครับหมุนธรรมดาต่อฮะอีกสักแป๊บหนึ่ง ไม่มา สวยครับ ไหลต่อครับคูณ2มา โอ้โห17 บาทฮะ มาครับสวยแล้วมี Y อุ้ยสวย แล้ว Y เข้าต่ออีก2ตัวช็อตนี้ไหลครับแล้วยังไหลอีกคูณ8แล้ว Y เข้าต่อครับคูณ16อุ้ยโหเกือบเข้า free game โอ้1,000ครับคุณผู้ชม หลอมๆเลยฮะ คุ้มกว่าซื้อ free game อีก <laughs> เพราะผมว่าผมพอแล้ว เอาละครับผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ